I'm trying to make a little change, mommy thinks that I'm insane. Trying to make out the raise, niggas know that I'm again. Let me tell you.
มาเข้าสู่แผนครับคนดูเข้าสู่แผน แก้เน็ตหลุดเช่นเคย จะโดนด่าไหมจะโดนด่าไหม จะโดนด่าไหม ไม่โดนนะไม่โดนนะ จะโดนด่าไหม ไหวแหละ เฮ้ยไหวแหละ ไปแล้ว แตก เอื้อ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  อะ ฮึ ฮึ กูตายก็กูไม่เอานะ <coughs> ไม่โดนด่าเลยว่ะคนดู แปลว่าพวกนี้ดีมาก แอบยิงกู อ๋อ เมื่อก่อนเธอบอกว่าเธอเป็นคนสันแดนดีแต่มาทำไม วันนี้มันไม่ดีมันไม่วิบวับ หัวแตกหนึ่งแตกหนึ่ง เฮ้ย สุดเกิน เฮ้ย เฮ้ยเอาว่ะ ฝั่งกูเย็ดโดโดแคน เหลืออีกหนึ่งเหลืออีกหนึ่ง เหลืออีกหนึ่งเหลือหนึ่งจัดดิ จัดดิน้อง อ้าว พี่จัดให้ เอาจัดให้ พี่จัด ไอ้เหี้ยแพ้ โอ้คนดู กูซีเรียสเลย ก็เอาเป็นว่าจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย